ณ ในป่าแห่งหนึ่ง มีเต่ากับกระต่ายได้อาศัยที่นี่และเขาก็ได้เจอกัน
หยุดเจ้าเต่า
ว่า
ทำไมนายเดินช้าจังเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
โอ้เดินช้าแบบนี้นายมัน กระจอกจังเลยอ่ะ
อ้าวทำไมหน้านาย พูดว่าเรากระจอกเหรอ
ทำไมเหรอเพราะฉันเร็วที่สุดในป่าไงล่ะ
ได้ งั้นเรามาแข่งกันไหมล่ะ
ได้
ถ้าเราชนะ นายต้องเลิกดูถูกคนอื่นได้ไหม
ได้แต่ถ้าฉันชนะฉันดูถูกนายตลอดกาล
โอเค
จัดไปเจอกันวันแข่ง
เอาล่ะ พวกนายพร้อมกันหรือยัง กระต่ายนายพร้อมไหม
ฉันพร้อมแล้วล่ะคนสวย
เต่านายพร้อมหรือยัง
เอาพร้อมแล้ว
งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เข้าที่ ระวัง ไป
มันโคตรเหนื่อยแดดก็ร้อนเหมือนกระทะทองแดง โคตรเหนื่อยเลย
ถึงแม้เจ้าเต่าจะเหนื่อยแต่เจ้าเต่าก็สู้ แล้วตัดมาที่กระต่ายที่กำลังวิ่งออกหน้าเต่าอยู่
เจ้าเต่าอยู่ไหนนะ โอ้มีร่มพอดีเลยงั้นนอนพักหน่อยแล้วกัน ร่มพอดีเลย งั้นนอนพักหน่อยแล้วกัน ยังไงฉันก็ชนะในการแข่งวันนี้แหละ
อุ้ยนั่นมันก็ตายนี่ เจ้าไม่ชนะข้าหรอก ไปแล้ว ต้องได้เงิน แล้วมีคนชมข้า
เจ้าเต่าได้เห็นเจ้ากระต่ายดับจึงรีบวิ่งหน้าไปที่เส้นชัย 3 ชั่วโมงผ่านไป
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นเจ้าเต่าเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวฉันวิ่งเดี๋ยวฉันเดินไปดีกว่านะ เจ้าเต่าคงไม่เห็นฉันหรอกเจ้าเต่าคงตามฉันไม่ทันหรอก
ยังไงไปถึงแล้วสินะ ฉันจะชนะให้ได้
ไม่นะเจ้าเต่ากำลังเข้าแล้วฉันจะรีบไปละ เจ้าเต่า ว้าว
มองเส้นทาง